สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ Toyota colora สามห่วงนะคะ คันนี้ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะทุกท่าน เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ รถยนต์ปี เก้าเจ็ด นะคะ เดิมๆไม่เคย gas นะคะ ทุกคนเป็นรถบ้านแท้ๆนะคะ เครื่องเสียงนุ่มๆคุ้มๆนะคะ ตัวถังก็สวยนะคะ ไม่มีชน นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะคะ ทุกคน เจ้าของได้บอกว่าไม่มีชนนะคะ ถ้าหากว่าเจอนะคะ มีเอามาคืนได้เลยนะคะ ทุกคน ขับดีค่ะ นิ่มนวลมากๆนะคะ แอร์หนาว เครื่องเกียร์ดีภายในสวยนะคะ ไมล์ก็ไม่เยอะนะคะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ รถยนต์เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ทุกท่าน ช่องทางการติดต่อหลายช่องทางนะคะ ก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ ช่องรวมรถมือสอง jk ของเรานะคะ เป็นเพียงแค่สื่อโฆษณานะคะ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะคะ ทุกคน ท่านใดสนใจสามารถติดต่อไปยังเจ้าของได้โดยตรงนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ